แล้วก็เอาหอมใส่ลงไปครับแบบนี้นี่
อืม
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับแบบนี้ สุกแล้วพี่สวยๆมาให้ดูใกล้ๆเลยว่าสวยแค่ไหน
อืม
หอมแดงหยาบๆอย่างนี้ก็ได้พี่น้ำพริกทำกินเอง จะทำน้ำพริกใช่ไหมครับผมน้ำพริกขี้กาก็ใส่พริกลงไปครับ
อืม
ใช้ทั้งเขียวทั้งแดงพี่เขียวให้หอมแดงให้เผ็ด ใช้พริกจินดาเลยนะถ้าใครอยากได้เผ็ดมากๆเอาพริกขี้หนูสวนผสมไป แล้วก็เอาหอมใส่ลงไปครับแบบนี้นี่
อืม
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟครับใช้ไฟอ่อนครับแล้วก็ปิด เดี๋ยวได้กินน้ำพริกและง่ายสุดๆไม่ต้องไปทำอะไรมันพี่มันเป็นเหมือนอบเดี๋ยวมันสุกแน่นอนพี่ไม่ต้องกลัวมันไหม้ใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้
อืม ค่ะ
นี่เป็นไงน่ากินแล้วฮะ สุกแล้วพี่สวยๆมาให้ดูใกล้ๆเลยว่าสวยแค่ไหนแล้วไม่มีติดเลยพี่ดูดิ
อืม ค่ะ
สวยๆแบบนี้อ่ะปิดไฟแล้วนะเราก็เอาพริกกระเทียมเนี่ยกระเทียมไทยเนี่ยติดเปลือกได้เลยนะใครชอบกินน้ำพริกขี้กาเนี่ยติดเปลือกได้เลยกระเทียมไทยเพราะว่ากระเทียมไทยมันยิ่งมีเปลือกมันยิ่งหอมนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกระเทียมจีนแนะนำเอาออกดีกว่าโดยเฉพาะตรงคั่วกระเทียมจีนเม็ดมันใหญ่พี่คั่วมันจะแข็ง
อืม
เดี๋ยวเวลากัดโดนฟันแล้วมันเจ็บแต่กระเทียมไทยเม็ดมันเล็กๆคั่วมันนิดเดียวไม่รู้สึกอะไรนะ
ค่ะ
มา อันนี้ก็ปั่นไปเลย
นี่
ดูนี่น้ำพริก
ง่ายๆถ้วยเดียว
แล้วไม่เหม็นมือไม่แสบตาไม่ต้องล้างครกไม่ต้องกระเด็นเข้าตาอะไรเลย
ใช่ค่ะ
นะง่ายๆเลยนี่เมื่อกี้ไอ้พริกกระเทียมอะไรพวกนี้พี่กะกะเอาตามชอบได้เลยนะมันการทำน้ำพริกแบบคนโบราณน่ะเขาไม่มีสูตรตายตัวหรอกพี่ดูปู่ย่าตายายพี่ทำมีเคยมีใครมานะยายทำน้ำพริกใส่พริกกี่เม็ดไม่มีหรอกอีหนูก็ใส่ไปเถอะ
อืม
ยายที่ไหนเขาจะมานั่งนับในนี้คือเนื้อปลากระป๋องเอาน้ำออกเหลือแต่เนื้อกับพริก ถ้าพี่แบบกินไม่เผ็ดพี่อยากได้เนื้อเยอะๆพี่ก็ใส่หอมกับกระเทียมไปมันก็จะเป็นเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เผ็ดแค่นั้นเองตัวที่ทำให้เนื้อเยอะที่สุดแล้วไม่เผ็ดเลยกินง่ายสุดก็คือหอม
หอมแดง
ใช่ใครอยากได้น้ำพริกที่แบบมีเนื้อเยอะๆแต่ไม่เผ็ดมากก็ใส่หอมแดงไปเยอะๆแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่ากระเทียมมันยังมีความเผ็ดร้อนไง
ค่ะ
แต่หอมแดงมันไม่เผ็ด ครับดึง เสร็จแล้วกระเทียมลงไป
อืม
นี่อ่ะ แล้วก็ยีเลยพี่เพราะว่าปลากระป๋องมันยีง่ายอยู่แล้วเราก็ยีให้มันเข้ากัน
ค่ะ
แค่นี้พริกกระเทียมหอมแดงหยาบๆอย่างนี้ก็ได้พี่น้ำพริกทำกินเอง ไม่ต้องละเอียดก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดจะทำขายต้องโขลกละเอียดละเอียดหน่อยถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เนื้อปลากระป๋องพี่โอ้โหเนี่ย น้ำพริกปลาทูดีๆนี่เลยเนาะ
อืม
เนี่ยดูดิพี่น่ากินแล้ว เราไม่ใช้ผงชูรสเราก็ใช้ผงปรุงรสเชฟบุ๊กแทนเพราะมันไม่มีผงชูรส นะครับใส่ประมาณสักให้มันกลมกล่อมสักประมาณครึ่งช้อนชาก็พอแบบนี้
ให้มันกลมกล่อม ค่ะ
นะครับผมแล้วก็น้ำพริกอ่ะมันขาดไม่ได้อยู่แล้วก็คือน้ำปลา
อืม
นะครับน้ำพริกแบบนี้เขาไม่กินน้ำตาลกันอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เวลาพี่ไปซื้อน้ำพริกปลาทูอะไรเขาไม่ใส่น้ำตาลนะไม่ใช่น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิมีน้ำตาลอ่ะนี่ก็น้ำปลาประมาณสัก1ช้อนหรือว่าถ้าใครกินเค็มกว่านั้นก็เดี๋ยวค่อยๆเติม
ค่ะ
เวลาทำอาหารพี่ค่อยๆปรุงค่อยๆเติม ใส่เยอะเอาออกไม่ได้ใส่น้อยเติมได้นะครับแล้วก็มะนาว น้ำพริกขี้กาก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะ แล้วก็ลืมบอกเคล็ดลับไปอย่างหนึ่งว่าไอ้ตัวพริกพวกนี้ ถ้ามันปั่นหรือมันตำตอนที่มันร้อนมันจะง่ายนะ
อืม
ถ้าพี่ทิ้งไว้ให้เย็นจะตำยากนะ
อืม
น้ำมะนาวจี๊ดๆไปเลยนะมา
จี๊ดๆเลยค่ะ
เนี่ยอร่อยมาก
นี่
เนี่ยพี่ปลากระป๋อง
ง่ายมาก
มันบี้ง่ายอยู่แล้ว ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เติมพริกเข้าไปอีกมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าพี่ทำเสร็จพี่ไม่ถูกใจพี่ย่างต่อยังง่ายเลยเพราะเรามีกระทะเราไม่ได้ก่อเตาถ่านถูกไหม
อืม
เนี่ยอยากจะไปเติมพริกเติมกระเทียมก็ย่างใหม่แล้วก็ใส่ลงไปอีกทีหนึ่งก็ยังได้เลย
ค่ะ
นะน้ำพริกเราง่ายไหม
ง่ายเลย
เสร็จแล้ว อันนี้ถ้วยเบลเลอร์เทอร์เลยเนี่ย ที่ยังเหลือเลย
โอ้โห นี่
<laughs>
ได้เมนูน้ำพริกอีกแล้วค่ะ
แล้วปลากระป๋องพี่ง่ายๆเลย